ทุกคน เพราะแม่ทัพคือผู้แทนของพวกเรา เหล่าทหารที่เขาไม่สามารถที่จะมาที่นี่ได้ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยครับ เพราะนี่คืออาชีพของพวกเรา นี่คือหน้าที่ของแม่ทัพ หน้าที่ของทหารทุกคนเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ทหารต้องเหนื่อย ทหารต้องลำบาก ทหารจะไม่มีความสบายเหมือนกับพวกเรา เพราะภูมิประเทศมันมันไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ในเมือง มันเป็นป่าภูเขา บางพื้นที่ไฟฟ้าไปไม่ถึง ใช้โซลาร์เซลล์ ต้องเดินสองชั่วโมงกว่าจะไปถึงฐานที่ตั้งแนวชายแดน เราพร้อมที่จะทำหน้าที่นั้น เพราะเป็นอาชีพของพวกเรา แม่ทัพที่อยู่ตรงนั้นก็ไม่เหนื่อย เพราะเป็นหน้าที่เป็นอาชีพ ทุกวันนี้ก็ไม่เหนื่อย เพราะอยากจะมาพบปะน้องๆนิสิตนักศึกษา น้องนักเรียนทุกระดับ มาเล่าให้เขาฟัง ว่าเป็นยังไงบ้าง เขาสงสัยตรงไหน มาให้กำลังใจ มาให้พวกเธอทั้งหลาย ได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้รักษาชาติบ้านเมือง ช่วยกับพี่ๆทหารเท่าที่พวกเราทำได้ อย่างเช่นวันนี้ แม่ทัพก็มาไม่ได้เหนื่อยครับ ยินดีที่จะมาพบปะน้องๆทุกคน อยากให้คนไทยทั้งประเทศนั้นเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็เข้มแข็ง เข้มแข็งแล้วก็รักษาพื้นแผ่นดินนี้ ชั่วลูกชั่วหลานของ